ว่าจะเป็นต้นไม้ยืนต้น สูงหยาดจืนใหญ่โตงดงาม เนิ่นละนานที่สร้างสมเป็นรูปเงา ให้ดอกงามยามที่คน นั้นต้องการ ว่าจะเป็นสายทานล้นหลาก ไหลเลิงหล่อเลี้ยงผู้คน เนิ่นและนานที่ป่าน้อยรอยเส้นใหญ่ ว่ายทักทองเป็นทานทองให้ผู้ทุกทง คือเขาใหญ่ถิ่นไทยพันนา ถิ่นสาสา ร่าเริงล่องลอยมีเสรีมีเกสรร่อนความงดงาม ตามความฝัน ขอพ้องเรา จงร่วมกัน ปกป้องฝัน ปกป้องทานบ้านพงไพร เป็นเขาใหญ่ ที่ยืนยาว นะ วันนี้นะครับมานั่งเล่นกีตาร์ที่เขาใหญ่นะครับ อันนี้สมัยเด็กๆเคยเห็นนะครับปั๊ม น้ำมันเขาเรียกว่าปั๊มสามทหาร เป็นสถานี เติมน้ำมันนะครับเดี๋ยวนี้กลายมาเป็นปตท.นะครับองค์การ เชื้อเพลิงครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่าปั๊มสามทหารผมเคยเห็นตั้งแต่สมัยเด็กๆ และสถานที่ตรงนี้ก็คือเขาใหญ่นะครับบนยอดเขาใหญ่ สูงที่สุดของภาคกลางนะครับก็ 1,287 เมตรนะสูง เป็นเขาใหญ่นะครับ คือเขาใหญ่ปีให้พันนา ทินสาสา ลาเลย ล่องลอยมี เสรีมีเกสรร่อนความงดงาม ตามความฝัน ขอพ้องเรา จงร่วมกันปกป้องฝัน ปกป้องทานบ้านพงไพร เป็นข้าวใหญ่ ที่ยืนยาว เขาใหญ่ครับของน้าหมูพงเทพนะครับ